สวัสดีครับครอบครัวฟุตบอลไทยที่รักทุกท่าน วันนี้นะครับ อันเบิร์ต กาเปยัสนะครับกุนซือคนใหม่ชาวสเปนนะครับที่มาประเดิมทัวร์นาเมนต์แรกในการคุมทีมชาติฟิลิปปินส์คู่แข่งของเราครับที่เจอกันในวันที่ สิบเอ็ด ที่จะถึงนี้นะครับในศึกคิงคัพ สองพันยี่สิบสี่ ก็ได้ประกาศรายชื่อนักเตะทั้ง ยี่สิบสาม คนแรกออกมาแล้วนะครับ ดังมีรายชื่อดังต่อไปนี้นะครับ ผู้รักษาประตู เควินเรฮาเซนจากสโมสรเปอร์ชิปบันดุงอินโดนีเซีย พาทริก เดโตจากสโมสรคายา เอฟ ซี ควินซี่คัมเบรัสจากสโมสรวันตะกุย มิคาเอลเคมเตอร์จากสโมสรกาสฮอปเปอร์ส ซานดิเอโกรูบิโกจากสโมสรโคยาโดบินยาวาจากสเปน พรทาบินัสจากสโมสรบูโควาจากโครเอเชีย เจฟเฟอร์สันทาบินัสสโมสรบุรีรัมย์ยูไนเต็ดจากประเทศไทยครับ อามานี่อภินันโดจากสโมสรระยอง เอฟ ซี โจชัวกอมเบนจากสโมสรอุทัยธานี เอฟ ซี เจสเปอร์นีโฮมจากสโมสรเปรัก เอฟ ซี ในมาเลเซีย คริสเตียน รอตินีจากสโมสรมาดูรายูไนเต็ดจากอินโดนีเซีย ซิโก้ไบลี่จากสโมสรนิวเม็กซิโกยูไนเต็ดจากสหรัฐอเมริกา เควิน อินเกรโซจากสโมสรอันโตเนีย เอฟ ซี จากเยอรมัน ซานโดร เรเยสจากสโมสรกุยเตอร์สโลจากเยอรมัน ดีแลน เดโมนิกจากสโมสรซุนเต้วาเรเกมจากเบลเยียม จอห์นแพทริกสตราจากสโมสรเมืองทองยูไนเต็ด สกอตต์วูดจากสโมสรเมืองทองยูไนเต็ด มานูเอลออสจากสโมสรตรังกานู เอฟ ซี มาเลเซีย กองหน้านะครับ เกอริตโอแมนจากสโมสรดามสตัดจากเยอรมนี บิยอนมาตินคริสเตนเซน จากสโมสรอาเลซุนจากเดนมาร์ก เซบาสเตียน ลามูเซน จากสโมสรโฮโบรจากเดนมาร์ก อเล็กซ์โมนิสจากสโมสรนิวอิงแลนด์จากสหรัฐอเมริกา พาทริกไรเซนจากสโมสรกัวลาลัมเปอร์ซิตี้จากมาเลเซีย ทั้ง ยี่สิบสาม รายชื่อนี่นะครับเป็นนักเตะที่จะมาคิงคัพที่บ้านเรานะครับในช่วงวันที่ สิบเอ็ด ถึงวันที่ สิบสี่ นี้นะครับโดยในแมตช์แรกจะเจอทีมชาติไทยในวันที่ สิบเอ็ด เวลา ยี่สิบนาฬิกาครับที่สนามกีฬาตินสูรานนท์ จังหวัดสงขลา เราเห็นรายชื่อแล้วนะครับครั้งนี้ฟิลิปปินส์มาในลักษณะค่อนข้างที่จะมีนักเตะต่างชาติเยอะมากครับ ไม่ว่าจะเป็นลูกครึ่งหรือตัวตัวโอนนะ ไม่ได้น้อยหน้ากว่าอินโดนีเซียเลยนะครับ อย่างซานดิเอโกเนี่ยก็มาจากสโมสรจาก สเปนนะครับไม่รู้ว่าลีกไหน ทาบินัสนะครับพอทาบินัสมาจากโครเอเชียครับ สโมสรบูโควา เจเฟอร์สันทาบินัสมาจากสโมสรเราครับบุรีรัมย์เนี่ย เราคงเห็นฝีเท้าของทาบินัสมาแล้วครับมีสองทาบินัสนะทีมนี้ ก็ทาบินัสเจฟเฟอร์สันเนี่ยเล่นเซนเตอร์แบ็กครับที่บุรีรัมย์ยูไนเต็ด อภินันโดจาก ระยอง เอฟ ซี ก็เล่นกองหลังนะครับที่ระยอง เอฟ ซี โจชัวกอมเมนนะครับ ผู้เล่นกองหลังแนวแนวรับ ซิโก้ไบลี่นะครับจากนิวเม็กซิโกจากสหรัฐอเมริกาและยังมีจากสโมสรอันโตเนียแล้วก็สโมสรกุยโตโรจากเยอรมันอีกนะครับอย่างละตัว แล้วยังมีจากสโมสรจากเบลเยียมนะครับดีแลนเดโมนิกพาทริกสเตลนะครับจากเมืองทอง สกอตวูดจากเมืองทองนะครับเดนมาร์กก็มาครับสโมสร อาเลซุนนะครับแล้วก็สโมสรโฮโบรจากเดนมาร์กสองคนนะครับ ก็มาจากโอ้โหครับเป็น นักเตะรวมทั่วโลกเลยนะครับมาอยู่ในทีมชาติฟิลิปปินส์ชุดนี้นะครับก็ถือว่าเราจะประมาทไม่ได้เลย มันก็จะคล้ายๆนะที่ผ่านมาเนี่ยทีม ยู ยี่สิบ ของเราเจอกับฟิลิปปินส์เราจะเห็นได้ว่ามีตัวลูกครึ่งเยอะเลยครับในทีมชาติชุด ยู ยี่สิบ ของเขา ที่ลงสนามเจอกับเราก็ล้วนแล้วแต่เป็นนักเตะลูกครึ่งทั้งสิ้น นะครับแทบจะทั้งทีมเลย เป็นรูปแบบสไตล์การทำทีมของฟิลิปปินส์ไปแล้วครับเขาโอนตัวเขามีลูกครึ่งเยอะครับฟิลิปปินส์เนี่ย แน่นอนครับคนฟิลิปปินส์เนี่ยอยู่กระจายไปทั่วโลก อาจจะมีสามีหรืออาจจะมีภรรยาอยู่นอกประเทศ หรือว่าบางครั้งเขาอาจจะโอนตัวมาเลยด้วยการติดต่อโดยเฉพาะ นะครับกับประเทศทางด้านยุโรปและอเมริกาเนี่ย ฟิลิปปินส์จะมี การติดต่อใกล้ชิดเป็นพิเศษนะครับจากอเมริกาก็มีหลายตัวครับจากลีกของอเมริกาเนี่ย เพราะว่าฟิลิปปินส์เนี่ยกีฬาประจำชาติเขาเลยน่าจะเป็นบาสเกตบอลนะ ผู้เล่นเขานี่เก่งมากครับต้องยอมรับว่าในย่านอาเซียนเนี่ยไม่มีใครสู้ได้ครับทางด้านบาสเกตบอลนะ ถือว่าเป็นกีฬาของสหรัฐอเมริกาแล้วก็เป็นที่นิยมมากในฟิลิปปินส์ นี่ครับเป็นเป็นรายชื่อนะผมอ่านรายชื่อมาเนี่ย ที่แปลกใจมากก็มีนักเตะมาจากเบลเยียมด้วยครับจากสโมสรในเบลเยียมและยังมีของโครเอเชียมาด้วยนะผมบอกไว้เลยครับฟิลิปปินส์ในยุคนี้เนี่ยไม่ไม่ใช่หมูในอวยแน่นอน แต่นะครับให้เราเปรียบเทียบกับ นักเตะฟิลิปปินส์ที่เจอกับเรา ยู ยี่สิบ เมื่อกี้เนี่ย ที่เราใช้ตัวผู้เล่นของ อทีมชาติไทยเราเต็มทีมนะครับเจอกับตัวผู้เล่นฟิลิปปินส์ไม่ว่าจะเป็นลูกครึ่งตัวโอนเนี่ย ในรุ่นเยาวชนเนี่ยเราก็สามารถเอาชนะได้ครับ ไม่ได้ยากเย็น ถึงแม้ว่าจะมาจากต่างประเทศนะ มาจากทั่วโลกเป็นทีมรวมทั่วโลกเลย นะครับไม่รู้มาจากชาติไหนบ้างเนี่ย ผมก็ถือว่าทีมชาติไทยเราเนี่ยมีระบบการเล่นที่มั่นคงครับ เราชนะเขาด้วยระบบจริงๆตอนอยู่ยี่สิบนะแต่ทีนี้ทีมชาติไทยชุดใหญ่ของเราเนี่ยเราก็รู้อยู่แล้วครับว่า อิชิเนี่ย ได้ทำทีมมาลักษณะที่เอาระบบทีมนำ นำในการทำเกมเราจะเห็นได้ว่าอิชิได้เลือกตัวผู้เล่นนะครับอย่างกองหลังก็จะมีเอเลสดอเลาะยืนเป็นตัวแกนเลย กองกลางก็จะมีวีรเทพป้อมพันธ์นะครับหรือวรชิตกนิษฐ์ศรีบำเพ็ญยืนเป็นแกน ส่วนทางด้านวิงแบ็กนะครับก็ได้ใช้นิโคลัสมิเกลสันยืนเป็นแกนเด็กครั้งนี้นะครับ อิชิได้เรียกตัวเจชนาธิปสรงกระสินธ์มาด้วย ถือว่าเป็นซูเปอร์สตาร์ของเราก็คงจะได้ยืนในแผงมิดฟิลด์และยังมีเอกนิษฐ์ปัญญาเสริมอีกตัวหนึ่ง ที่มีโอกาสที่จะลงเล่นในลักษณะอาจจะเล่นเป็นปีกนะถ้าเกิดเจอยู่ แต่เท่าที่ผมดูนะเท่าที่ผม คิดนะ นักเตะอย่างแพทริกกุตับสันนะไม่ไม่ได้ติดเข้ามาครั้งนี้ ตัวยืนแดนหน้านะครับผมคิดว่าน่าจะเป็นสุพนัทเหมือนตา นะครับเพราะว่าสุพนัทเนี่ยติดทีมชาติค่อนข้างจะสม่ำเสมอ ส่วนสุภชัยใจเด็ดเนี่ยไม่แน่ใจว่าจะได้ลงคู่กันหรือเปล่าหรือจะสลับกันลงผมก็ไม่แน่ใจนะ แต่ถ้าลงมาเนี่ยถ้าสุภชัยลงมาเนี่ยมันก็จะไป กึ่งๆนะครับทับกับตำแหน่งของเจชนาธิปถ้าเกิดสุพนัทยังอยู่ในในในสนามนะ แต่แดนกลางเนี่ยผมคิดว่าวีระเทพป้อมพันธ์กับวรชิตกนิษฐ์ศรีบำเพ็ญเนี่ย อิชิจะไม่ให้ลงพร้อมกันหรอกครับเพราะว่าสองตัวนี้วีระเทพป้อมพันธ์กับวรชิตเนี่ย เล่นในรูปแบบแท็กติกของอิชิได้ค่อนข้างจะ มามาพอสมควรแล้วก็สามารถเล่นได้แต่จริงๆแล้วเนี่ยผมคิดว่าตอนนี้อิชิพยายามจะทำทีมของอนาคตครับ โดยใช้วิลเลียมเวเดเชอร์ นะครับแล้วอาจจะให้ อาจารย์ณรงค์พรหมศรีแก้วลงมาเพื่อจะเล่นในตำแหน่ง บริเวณนี้แหละครับมิดฟิลด์เนี่ย โดยมีตัวนักเตะเก่าที่มีความชำนาญทางด้านเทคนิคอย่างวีระเทพ หรือวรชิตลงมาประคองครับ วีระเทพกับวรชิตจะลงมาประคองน้องแต่จะไม่ลงพร้อมกันถ้ามีวรชิตลงจะไม่มีวีระเทพลง และตัวสับที่จะเข้ามาสับหว่างระหว่างวรชิตกับวีระเทพเนี่ยที่ไม่ได้ลงพร้อมกันเนี่ยจะเป็นวิลเลียมเวเดเชอร์ หรือไม่งั้นก็จะเป็นพวกเอกนิษฐ์ปัญญาหรือชาญณรงค์พรหมศรีแก้ว นักเตะเหล่านี้จะมารับแท็กติกและจะมา balance เกมในลักษณะที่วรชิตกับวีระเทพทำเกมอยู่ตัวนั้นนะ ดังนั้นนะครับผมคิดว่าน่าจะเป็นวรชิตจะได้ลงก่อนคู่กับวิลเลียมเวเดเชอร์คล้ายๆกันกับเล่นอยู่ที่เวียดนามนะครับคล้ายๆกัน ส่วนเอกนิษฐ์ปัญญาเนี่ยก็จะลงมาครับจะลงมาในตำแหน่งน่าจะออกไปทางปีกหน่อยนึงพี่เจนะชนาธิปสรงกระสินธ์น่าจะเล่นในมิดฟิลด์แดนรุก ส่วนแดนหน้านะครับเราไม่มี นักเตะที่อิชิบอกว่าเข้าตาแล้วนะครับก็คือ แพทริกกุตับสันไม่ได้มาก็คงจะเป็นศูนย์หน้าที่อิชิไว้ใจที่สุดก็คือสุพนัทเหมือนตานะครับแล้วก็สุภชัยใจเด็ด จะรอดูว่าใครจะได้ลงครับ อันนี้เองครับเป็นเป็นตำแหน่งที่ผมคิดว่านะในในทีมชาติไทยตอนนี้เรามีความรู้สึกอุ่นใจในระดับหนึ่ง นะครับเพราะว่าการไปครั้งนี้เนี่ย อิชิเองเนี่ยผสมผสานทั้งนักเตะเก่านักเตะใหม่ ไว้ในทีมนี้นะครับ แล้วก็นักเตะที่เคยเล่นกับอิชิมาเก้าเดือนถึงแม้ว่าจะมาไม่เต็มทีมนะมาไม่เต็มสูบสุภโชคจะไม่ได้มาหลายๆคนจะไม่ได้มาเนี่ย ผมคิดว่ามันก็มีประสิทธิภาพมากพอครับ ที่จะเล่นในทัวร์นาเมนต์นี้ได้ ส่วนตัวผู้เล่นของฟิลิปปินส์เนี่ยดูแล้ว ก็น่ากลัวพอสมควรครับ หลายตัวคือเขามีนักเตะที่เล่นอยู่ในลีกนอกเยอะแทบจะทั้งทีมอ่ะ คือเขาใช้นักเตะที่อยู่ในลีกเขาไม่กี่ตัวนะเท่าที่ผมเห็น สองสาม คนแค่นั้นเองนะในรายชื่อยี่สิบสามคนเนี่ยในลีกฟิลิปปินส์จริงๆอ่ะ แต่ที่เหลือเนี่ยเป็นลีกนอกทั้งหมดเลยครับ ไม่ว่าจะอยู่ในบ้านเรานะครับ อยู่ที่เดนมาร์กก็มีอยู่ที่สหรัฐอเมริกา อยู่ที่สเปน อยู่ที่เยอรมันก็มีครับโครเอเชียก็มา คือเขากระจายมากเลยนักเตะเขาอยู่ทั่วโลกนะครับ ตรงนี้แหละครับมีทั้งผลดีผลเสียผลดีก็คือความแข็งแกร่งนะกระดูกเขาดีนะเข้ามาเนี่ย แต่ไม่รู้ว่าทีมเหล่านั้นที่ผมบอกรายชื่อมาเป็นทีมในระดับลีกไหน อันนี้คือประเด็นนะ ไม่ใช่ว่ามาจากโครเอเชียแล้วจะยอดเยี่ยมหรือมาจากเยอรมันนี่จะสุดยอด บางครั้งอาจจะมาจากลีกที่ไม่สูงก็ได้นะครับ แต่ก็ประมาทเรื่องประสบการณ์ในการเล่นของเขาในลีกต่างประเทศไม่ได้ครับ ต้องระมัดระวัง ประเด็นที่สำคัญคือการรวมทีมและระบบทีมนี่แหละครับว่าโค้ชนะครับของทีมชาติฟิลิปปินส์เนี่ยนะครับที่เข้ามารับตำแหน่งใหม่เนี่ยอันเบิร์ตกาเปยัสเนี่ยเขาจะสามารถลงแท็กติกนะครับให้กับนักเตะทุกคนที่มารวมทีมกันในลักษณะที่ไม่ค่อยเจอกันนี้ได้ไหมกาเปยัสเนี่ยจะสามารถปลุกทีมให้สามารถทำเกมได้ไหมนี่มันเป็นโมเดลเดียวกันเลยกับ ยู ยี่สิบ เนี่ย ยู ยี่สิบ ก็ใช้โค้ชสเปนเหมือนกันครับ ของฟิลิปปินส์เนี่ยแล้วมีนักเตะจากอเมริกาจากยุโรปมาแบบนี้แหละนะครับแล้วก็เห็นว่าเขาก็เล่นได้ในระดับหนึ่งอ่ะทีมชาติไทยเราก็แพ้เราไป ห้าศูนย์ ก็รอดูครับว่าทีมนี้จะเป็นอย่างไรบ้าง แต่ดูตัวผู้เล่นนะก็ก็น่าสนใจสำหรับทีมชาติฟิลิปปินส์ชุดนี้ค่อนข้างจะเซอร์ไพรส์พอสมควรว่า โอ้โหครับเขาใช้นักเตะนอก ทั้งทีมเลยครับ นักเตะที่เล่นอยู่ในลีกฟิลิปปินส์เนี่ยแทบจะไม่มีเลย โดยใช้กุนซือชาวสเปนเหมือนกันเลยกับ ยู ยี่สิบ ยู ยี่สิบ เนี่ยแพ้เรา ห้าศูนย์ เรามารอดูครับว่าวันที่ สิบเอ็ด เนี่ยทีมชาติฟิลิปปินส์เนี่ยจะสามารถเล่นได้มีประสิทธิภาพแค่ไหนกับทีมชาติไทยชุดใหญ่ของเรา ตรงนี้เหมือนเราจะผ่านได้ก็จริงครับ แต่เราจะประมาททีมนี้ไม่ได้เลยครับ เดี๋ยวเราติดตามชมต่อไปครับว่าจะเป็นอย่างไรบ้าง
กีฬาเขาว่าเป็นยาวิเศษกระตองกิเลสทำคนให้เป็นคนช้างศึกยุคใหม่ ไทยแลนด์สู้ศึกคึกคักด้วยใจก้าวไปไกลกว่ากว่าก้าวไปข้างหน้าไม่ว่าจะอย่างไรครอบครัวฟุตบอลไทย ร่วมใจ ช่วยเชียร์ กีฬาเขาว่าเป็นยาวิเศษกระกองกิเลสทำคนให้เป็นคนช้างศึกยุคใหม่ ไทยแลนด์สู้ศึกคึกคักด้วยใจก้าวไปไกลกว่ากว่าก้าวไปข้างหน้ามาไม่ว่าจะอย่างไร ครอบครัวฟุตบอลไทยร่วมใจ ช่วยเชียร์ อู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  รวยเชียร์